สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนามตัดพ้อ ทำไมเพจ Volleyball World ถึงไม่โพสต์เกี่ยวกับนักกีฬาเวียดนามบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามตัดพ้อ ทำไมเพจ Volleyball World ถึงไม่โพสต์เกี่ยวกับนักกีฬาเวียดนามบ้าง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้โพสต์ตั้งกระทู้เอาไว้ว่า รู้สึกรำคาญเพจนี้มาก เป็นที่รู้จักกันในนามเพจ Volleyball World แต่ไม่เคยเห็นข่าวเกี่ยวกับนักกีฬาที่มีชื่อเสียงของเวียดนามเลย ฉันเห็นแต่โพสต์ข่าวบ้าๆบอๆอะไรก็ไม่รู้ทั้งวัน จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า พวกเขาโพสต์เฉพาะทีมระดับท็อป หรือบางประเทศที่มีความคลั่งไคล้ในกีฬาวอลเลย์บอล มีแฟนวอลเลย์บอลเป็นจำนวนมาก ก็จะโพสต์เยอะหน่อยเพื่อทำเงิน หารายได้จากการโพสต์ แต่เวียดนามได้แชมป์ระดับเอเชีย ไม่เห็นโพสต์บ้างเลย แต่สโมสรชิงแชมป์โลก ก็คงจะมีโพสต์เร็วๆนี้แหละ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า อ่านเนื้อหาแล้วก็ได้แต่หัวเราะดังๆ <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่ได้คาดหวังว่าใครจะมาคิดเหมือนกับฉันนะ เวียดนามได้แชมป์สโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย มันก็ไม่เห็นจะโพสต์อะไรเลย ทันทุยมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก แต่เธอก็ไม่เคยปรากฏตัวในเพจนี้เลย แค่คิดก็อยากจะต่อยหน้าพวกมันแล้ว ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ว่าแต่แล้วทำไมต้องโพสต์ด้วย คอมเมนต์ท่านมาครับ น่าเสียดายที่แอดมินเป็นคนไทย ดังนั้นพวกเขาเลยไม่โพสต์อะไรเกี่ยวกับเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไปบอกสมาคมให้ลงทุนให้หนัก ทุ่มเงินบางส่วน เพื่อโปรโมทวอลเลย์บอลเวียดนาม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ใครจะถูกนำมาโพสต์ มันคงต้องมีผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับการโพสต์นั้นๆด้วย ถ้าหากคุณไม่ได้มีชื่อเสียงมากนัก คุณก็ต้องจ่ายเงินเพื่อถ่ายภาพและลงโฆษณา มุมมองท่านต่อมาครับ พวกเขาโพสต์รูปโน่นนี่นั่น เพื่อประโยชน์อะไรก็ไม่รู้ โพสต์เกี่ยวกับทีมไทย มีการโต้ตอบเยอะมาก คุณต้องแสดงให้เห็นว่า เวียดนามมีสายเลือดวอลเลย์บอลเหมือนกันเสียก่อน ถึงจะได้รับการโพสต์ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า โดยทั่วไปแล้ว พวกเขาเกลียดเวียดนาม อย่าไปใส่ใจมากนักเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แล้วทำไมพวกเขาต้องโพสต์ด้วย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากคุณไม่ชอบก็เลิกติดตามไปซะ comment ต์ท่านมาครับ แล้วนักกีฬาเวียดนาม มีชื่อเสียงอยู่ในระดับโลกแล้วหรือไม่ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า วิลดาของอินโดนีเซีย ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงไปทั่วโลก แต่ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ก็ยังมีโพสต์บทความชื่นชมสารพัดเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า คิดแล้วก็รู้สึกโกรธ ให้ตายเถอะ พวกเขาคงจะเกลียดเวียดนามหรืออะไรสักอย่าง พอเลื่อนมาดูรูปก็ไม่เห็นโพสต์เกี่ยวกับเวียดนามเลย โฟทีของพวกเรา ก็มีชื่อเสียงพอๆกับนักกีฬาเหล่านี้นะ แต่พวกเขากลับไม่สนใจเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า แล้วทันทุย มีชื่อเสียงเท่ากับพิมพิชยาหรือยัง แข่งขันแค่ในระดับเอเชียเอง แต่พิมพิชยาได้ไปแข่งขันทั่วโลกแล้ว แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า วิลดาของอินโดนีเซีย ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงไปทั่วโลก แต่ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ก็ยังมีโพสต์บทความชื่นชมสารพัด มุมมองท่านต่อมาครับ แล้วทำไมต้องโพสต์ด้วยล่ะ <laughs> comment ต์ท่านมากล่าวว่า ชื่อเสียงอยู่ที่ไหน เงินอยู่ที่ไหน แต่กลับไปรู้สึกรำคาญเมื่อพวกเขาไม่ได้โพสต์ให้ พวกเขาโพสต์เฉพาะลีกอิตาลีเท่านั้น โพสต์ทั้งการแข่งขันและไฮไลท์ ถ้าคุณมีเงิน คุณจะโพสต์อะไรก็ได้ และลีกอิตาลี ก็ได้รับการสนับสนุนจากอิโมโก VCL เช่นทีมมิลานโนชนะ ก็มักจะเน้นอิโมโกเสมอ คนรวยก็อย่างนี้แหละ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกคุณใจดีจัง ที่โพสต์เกี่ยวกับเวียดนามอยู่ในนั้นด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่มีรูป แต่ก็มีอยู่ในแคปชั่น นี่อาจจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเว็บไซต์นี้ ที่กล่าวถึงซีเกม และก็เป็นครั้งแรกที่กล่าวถึงเวียดนามด้วย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า อ่านคอมเมนต์ก็มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย คุณเห็นคอมเมนต์ภาษาเวียดนามบ้างไหม แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ดูแค่รูปภาพหน้าปกเพจ ก็พอจะเข้าใจได้แล้วว่า เพจ Volleyball World และเพจ AVC คลั่งไคล้ประเทศไทยมากแค่ไหน วันก่อน ในรายการ AVC ครับ มีการประกาศว่าเวียดนามชนะ แต่ไม่เห็นมีรูปเวียดนามสักรูปเลย มีแต่รูปไทยทั้งหมด อย่างกับละครสัตว์นานาชาติ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า จริงอยู่ ที่ทีมไทยกำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆ ญี่ปุ่น ก็ทิ้งห่างทีมไทยไปค่อนข้างไกล แต่ฉันก็อยากให้ทีมไทยได้ไปโอลิมปิกเพื่อศักดิ์ศรีของชาวอาเซียน แต่มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากมาก จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า เวียดนามต้องพัฒนาต่อไป เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ไปเล่นโอลิมปิกแทนทีมไทย และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ในอีก 2 ปีข้างหน้า เวียดนามจะดียิ่งขึ้นไปอีก และเมื่อถึงเวลานั้น ไม่ว่าประเทศไหน ก็ยากที่จะเอาชนะเวียดนามได้ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page Volleyball World ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามตัดพ้อ ทำไมเพจ Volleyball World ถึงไม่โพสต์เกี่ยวกับนักกีฬาเวียดนามบ้าง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ